กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนครับ วันนี้มีของมาให้ดู นี่ แห <laughs> เป็นจอมดอกบัว นะ นี่จอมดอกบัวนะ ขนาดก็จะอยู่ที่ห้าเซนทุกคน ห้าเซนเป็นเชือกเชือกล้างสี เชือกในร่อนล้างสีเชือกดำนะ พวกปลาปลาหมอปลาสลิดเนี่ยตัวสองนิ้วอ่ะ เนี่ย ขนาดปลานะสองนิ้วติด ช่วงนี้หน้าฝนน้ำมานี่ใครยังไม่มีแหนี่โทรมาเลยมีขายอีก นอกจากตอกสันหนูแล้วมีแหด้วยนะ อันนี้ก็ทักเองแหมันทักเองมีอยู่สองด่าง มีอยู่สองด่างครับ อันนี้เก้าศอก เก้าศอกขึ้นเผาศอกหนึ่งก็เหลือแปด อีกด่างหนึ่งก็อยู่อยู่กลางนั้นสิบศอก มีสองอันขนาดตาเดียวกันนี่แหละ จะมีคลิปเล็กๆที่ผมเอาไปโยงอ่ะไปโยงไปถ่วงแหนะมันจะมีนี่แหละด่างนี่แหละที่ไป ถ่วงก็ต้นมะม่วงอ่ะ นี่แหละ อันนี้ก็เป็นแบบเป็นแหใหม่นะเนี่ยแหใหม่ของผมเลยที่นี่ บานในสองที่บานอยู่ข้างหน้าหอเป็นคลองเอ หวานปลาหมอคางดำมาทอด <laughs> ปลาหมอคางดำตัวเนี่ยสองสามนิ้วอ่ะเต็มเลย เขตภาคกลางมันเยอะหมอคางดำ หวานมาทอดกิน นะเดี๋ยวจะมาให้ดูสรีระ นะ จะประมาณนี้ก่อน ลูกเหประมาณสามโลแปดครับ ลูกเบอร์สาม แตก แตกดีอยู่ ทบกับทบสามหนึ่ง สอง ทบสามครับ สามก็ขึ้นศอกเลยคน ว่าง่ายครับตามตามคลองตามอะไรมันง่ายอยู่เลย มันเปรียวดี ว่าตามคลองตามอะไรอะดี นี่ก็จะประมาณนี้ทุกคน มันก็ไม่นักมากอะไรหรอก มันแค่เก้าศอกเนาะ ถ้าสิบศอกสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยมันหนัก แล้วก็หวานเลย แต่ดี ทักมือแห่ทักมือ นี่ <laughs> ใครสนใจทักมาเลยครับทุกคน ไม่ต้องทักแบบโทรมาเลย <laughs> มีขาย นอกจากตอกสันหนูแล้ว หน้าหน้ามามีแหอีกมีสองนะสองด่างนะแต่อีกด่างนึงยังไม่ได้ติดลูกอันนั้นสิบศอก โอเคนะครับ แอดไลน์ทักมาคุยกันได้ส่งรูปส่งอะไรให้ดูกันได้นะ อันนี้ก็ ขายอยู่แปดร้อยห้าสิบ <laughs> ขายก็ขาดลูกขาดได้คืน เพราะว่าอยู่ผมผมไม่ได้หวานเนาะ ทักทำคอนเทนต์ทักเอทักทำคลิปเฉยๆอันนี้ก็พร้อมหวานเลยเอาไปถ่วงโยงตาเข้ากันหมดละไม่มีรูด จับดึงจับอะไรไม่มีรูดหรอก นะ เวลาเราจับแบบจับดึงกันเนี่ย <laughs> เนี่ยตามเข้ากันไม่ค่อยรูดหรอก เป็นได้มันเฉียบดีล้างสีนะนี่ ได้ล้างสี หวานแบบไม่ต้องงุ้มอ่ะหวานแล้วก็เทไปแบบ หัวนี่สะบั้นตาเหียเลยแทงหัวเสียบหัวเสียบตาอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เป็นเฉียบได้มันเส้นมันหน่อย ถ้าตัวป๋านี่ดิ้นทีเดียวติดเลย ติดพันนั่นแหละ ส่วนมากก็ไม่ค่อยเขาเข้าเท่าไรดอกมีแต่ติดอยู่กลางจอมก็มีเวลาสาวขึ้นลากขึ้น ติดตาม <laughs> ติดตามจอมนี่ข้างบนจอมกลางแหพันติดติดดี โอเคครับนี่ก็เอาแหมาให้ดู ใครสนใจก็โทรมาเลยแปดร้อยห้าสิบบาท โอเคขอบคุณครับ